สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับ map Anime Vanguard อีกแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาจัด tier list นะครับ ตอนนี้ตัวละครก็มากันครบกันแล้วครับในอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็มีตัวละครนะครับที่เข้ามา ถ้าเกิดว่าอัปเดต หนึ่งจุดห้า เนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับผมจะมาจัด tier list ทีนึงเลย โดยในคลิปนี้ครับเราจะมาจัด tier list นะครับตัวละครครับความเก่งนะครับจาก Secret Exclusive แล้วก็ Mythic ที่เข้ามาทั้งหมดนะครับตั้งแต่เกมเปิดนะครับมาจนถึงตอนนี้ครับว่าตัวไหนนะครับยังน่าใช้อยู่บ้างและตัวไหนเนี่ยเป็นตัวที่เก่งนะครับและควรค่าในการมีไว้ใน ไอ ดี ครับ โดย map Anime Vanguard ผมมองว่าตัวละครเนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวที่แบบเฉพาะ leaderboard อะไรเงี้ยมันค่อนข้างหาง่ายและฟาร์มง่ายมากครับยกเว้นอารุคาตัวเดียวนะครับอันนั้นก็แล้วแต่ดวงครับมาเดี๋ยวเราจะมาจัด tier list กันเลยเดี๋ยวครับผมว่าผมจะเริ่มจัดจากอะไรที่ใหม่ๆก่อนแล้วกันนะครับร้าน EEEE Store ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map Anime Defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกันตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ลิงก์อยู่ใต้ description ครับใครที่จะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็จะได้รู้ว่าตัวที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยตัวไหนเก่งมากนะครับอย่างแรกเลยเรามาพูดถึง sukuna กันเลยดีกว่าครับ sukuna เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เข้ามาใน หนึ่งจุดหนึ่ง อันนี้เลยก็คือการ evo จากตัวของยูจินะครับผมจะจัดสองตัวนี้พร้อมกันเลยนะครับตัวของยูจิเนี่ยผมจะให้อยู่ B นะครับถ้าเกิดว่าลงในโหมดธรรมดาปกตินะครับตัวยูจิเนี่ยมันไม่ได้เก่งอะไรมากเลยครับมันวางได้ห้าตัว damage มันค่อนข้าง พอพอตีๆได้นะครับแต่ว่ามันเนี่ยไม่ได้เก่งมากครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นยูจิที่อยู่ในบอสอีเวนต์ตอนนี้นะครับเป็นยูจิที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากเลยครับวางตัวเดียวนะอัปเกรดเต็มเนี่ย damage เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยโดยในบอสอีเวนต์นะครับตัวยูจินะครับจะบวก damage ตัวเองเพิ่มขึ้นครับแต่ว่าจะวางได้แค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้อยู่ที่ A นะครับตัวของยูจิเพราะว่ามันจะเก่งแค่ในโหมดบอสอีเวนต์นั่นเองครับแล้วพอคุณ evo ตัวยูจิได้แล้วนะครับคุณได้ตัวของ sukuna มาครับ sukuna ตอนนี้เนี่ยผมมองว่า damage เนี่ยเอาตรงอะถ้าตาม patch อะมันถือว่าสูงมากๆเลยนะมันมี skill ที่คุณจะค่อยๆ stack damage ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผ่านการกดกลางอาณาเขตครับที่จะเป็นการ nuke นะครับฆ่าศัตรูนะครับแล้วก็ stack damage ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและยังสร้างสถานะครับที่ทำให้ศัตรูนะครับโดน damage จากการเลือดไหลแรงขึ้นอีกครับมันอาจจะดูไม่ได้แบบ skill หวือหวามากครับแบบว่าเท่ากับที่การรอคอยของเราแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเท่าที่เรามีเนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างแรงและทำได้ง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่ evo ยูจิใช้นิ้ว ยี่สิบ อันนะครับทำ quest ของยูจิก็คือฆ่าตัว sukuna ในบอสอีเวนต์ครับสิบตัวฆ่าตัวศัตรูปกตินะครับ หกพันหกร้อยหกสิบหก ตัวนะครับแล้วก็ใช้เงิน สามหมื่น ก็ evo เป็น sukuna ได้แล้วเพราะงั้นใน patch นี้ครับแน่นอนครับมีไปเถอะครับ sukuna ในอนาคตเนี่ยครับถ้าสายตัดเลือดมาแรงๆเนี่ยตัวนี้ก็เอาไปเล่นคู่ก็ยังเก่งแน่นอนครับต่อมานะครับเราจะมาดูที่ตัวโกโจนะครับตัวโกโจเนี่ยก็จะมีแบบ evo ไม่ evo ผมจะนับเป็น evo ด้วยกันพอ evo เนี่ยจาก Mythical ก็จะกลายเป็น Secret นะครับตัวละครโกโจนะครับเป็นตัวละครที่มาตอนอัปเดตหนึ่งนะครับตัวละครนี้เนี่ยเมื่ออัปเกรดเต็มนะครับก็จะโดดเด่นตรงที่มันสามารถกางอาณาเขตได้นะครับและการกางอาณาเขตเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับที่อยู่ในบริเวณวงของโกโจนะครับหยุดนะครับแช่แข็ง freeze ศัตรูไปเลยนะครับและโกโจนะครับเมื่อฆ่าศัตรูครับก็จะ stack damage ที่เป็นการลด cooldown ตัวเองลงนะครับไปจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยและนอกจากนี้ครับตัวของโกโจเนี่ยยังเหมาะกับการลง Infinite มากๆเลยครับเพราะว่าตัวละครโกโจเนี่ยจะบวก damage ตัวเองขึ้นครับทุกๆ wave ที่ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับซึ่งมันทำให้ตัวโกโจเนี่ยเก่งมากๆเลยครับในการลง Infinite และในการเอาไปลงอีเวนต์ใหม่เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับสามารถหยุดตัวของบอส sukuna ได้นั่นเองครับโอเคเหมือนเราพูดถึงตัว Secret สองตัวหลักๆไปแล้วเราจะมาพูดถึงตัว Secret เก่าๆกันบ้างนะครับก็มาที่อิกิสก่อนนะครับอิกิสเนี่ยตอนนี้มีอีเวนต์กลับมานะครับให้เราสามารถลงหาตัวบอสอีเวนต์อิกิสได้นะผมได้มีการทำคลิปไว้ก่อนนะนี่แหละน่าจะเหมือนเดิมหมดนะครับตัวอิกิสเนี่ยก็ลงนะครับฟาร์มเหรียญแล้วก็มีโอกาสออกถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยฟาร์มได้ง่ายๆเลยครับตัวอิกิสถามว่ายังดีอยู่ไหมยังดีอยู่นะครับผมว่าถ้าเกิดคุณเอามาเล่น combo กับตัวของซองจินบูเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวละครที่ top tier เหมือนกันครับมันโจมตีแบบ full เอ โอ อี นะครับถึงจะ cooldown นานนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะไม่โดน stun จากบอสนะครับและเล่น combo ซองจีบูครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ได้ดียิ่งขึ้นเลยครับเพราะว่าเพิ่ม damage ให้ตัวเองมากขึ้นครับในการโจมตีถือว่าค่อนข้างเก่งครับแต่ว่าเมื่อเทียบสองตัวเนี้ย skill ตัวนี้ครับจะไม่มี skill กดอะไรเลยแต่ว่าสองตัวนี้จะมีนะครับเพราะงั้นอาจจะเป็นรองสองตัวนี้หน่อยนะครับ ระหว่างสองตัวนี้เนี่ยโกโจกับ sukuna เนี่ยครับผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งครับเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันว่าตัวละครไหนครับเก่งกว่ากันนะครับมาที่ตัว secret ตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัวของอลูคานะครับตัวของอลูคาเนี่ยบอกเลยว่าหาค่อนข้างยากนะครับต้องเป็นการเปิดตู้นะครับให้ออกตัวของอลูคา secret มานะครับซึ่งมันยากมากๆครับแต่ว่าถึงมันจะออกยากเนี่ยแต่มันก็เก่งอย่างน่าเหลือเชื่อเลยมันมองได้ว่าเป็น support สายเลือดไหลครับที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่าเป็น sup เลือดไหลที่ถ้าคุณอยากเล่น combo เลือดที่เก่งจริงๆครับคุณต้องมีตัวละครอลูคาไว้เลยนะครับมันเก่งมากๆเลย ก็ในเซตของสายเลือดไหลเนี่ยคุณถ้าคุณแบบ full จริงๆนะคุณจะเล่นเป็นตัวของโจโซครับคู่กับอลูคานะครับแล้วเล่นคู่กับ sukuna สามตัวนี้ครับเป็น combo เลือดไหลที่ค่อนข้างโหดมากเลยครับบอกไปก่อนนะครับใน tier list นี้ผมจะจัดตามใน patch นี้นะครับใน patch นี้เท่านั้นนะครับว่าตัวละครตัวไหนนะครับโดดเด่นครับในการเอามาใช้ใน patch นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจโซใน patch นี้ครับผมยกให้อยู่ระดับ S เหมือนกันเลยครับเพราะว่าในการลงด่านบอสอีเวนต์นะครับที่เป็น sukuna เนี่ยครับการตัดเลือดเนี่ยสำคัญมากๆครับถ้าเกิดไม่มีอลูคานะครับตัวโจโซเนี่ยเลยจำเป็นมากๆในการตัดเลือดศัตรูครับเพราะว่ามันเด้งเลือดกันโหดมากๆเลยครับสำหรับพวกมอนธรรมดาเดินดินนะครับก็ตัวโจโซเนี่ยเลยจำเป็นมากครับอย่าลืม อีโวตัวนี้นะครับต่อมาครับก็จะเป็นตัว Exclusive แล้วนะครับเราก็จะเรียงกันตรงไหนดีเอาตัวจาก Battle Pass ล่าสุดก่อนเลยดีกว่าครับก็คือตัวของไซออนตัวนี้ครับเป็นตัวละครเผานะครับที่เน้นการเพิ่มระยะตัวเองนะครับแล้วก็เป็นการโจมตีเผาที่ค่อนข้างโอเคนะผมว่าตัว Battle Pass เนี่ยเอาจริงเนี่ยเกมนี้ทำ Battle Pass ออกมาได้ค่อนข้างดีนะตัวละครเนี่ยที่โผล่มาเนี่ยดูใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับแบบตามทีมที่ต้องการจริงๆครับตัวละครพวกนี้เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดีก็ตัวนี้ครับอยู่ใน Battle Pass นะครับคุณก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็ได้มาเองครับมันไม่ได้หายากมากแล้วคุณค่ามันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยผมให้อยู่ A เลยนะครับถ้าเกิดผมไปเล่นกับทีมไฟ พูดถึงทีมไฟเนี่ยครับเราก็จะมาพูดถึงตัวของเลงโงคู่นะครับ Exclusive ที่มาจาก patch ที่เป็นยายบะอันนั้นนะครับที่เป็นการลง raid ยังเก่งอยู่ไหมเลงโงคู่นะครับก็มีการปรับหลายๆอย่างครับทำให้มันเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมนะครับสายเผาที่ดีเลยแบบทำให้ตัวเผาอื่นเนี่ยมาทำ damage ใส่ตัวติดเผาของมันเนี่ยแรงมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้ก็เป็นตัวละครเผาที่ถ้าเกิดถึงจะเล่นทีมเนี่ยก็จำเป็นต้องมีนะครับแต่ว่าใน patch นี้เนี่ยเหมือนว่าทีมเลือดไหลเนี่ยจะมาแรงกว่าทีมเผานะผมยังให้เป็น เอ่อให้เป็น S นะครับแต่ว่าอยู่ท้ายๆไปหน่อยแล้วกันนะครับต่อมาครับเป็นตัวของยูเลียนครับตัว Exclusive ที่เข้ามาเหมือนกัน ก็อยู่ใน Battle Pass ครับถือว่าเก่งประมาณนึงเลยผมว่ามันโคตรเก่งเลยนะ มันแบบแช่แข็งศัตรูนะครับแบบได้เร็วมาก แล้วก็ค่าวางเนี่ยไม่ได้แพงมากเลยครับวางได้แค่ สาม ตัวนะ นั่นคือข้อเสียอย่างเดียวของมันเลย แต่ว่าสิ่งที่แลกมาครับมันละลายโล่ได้ดีนะครับแล้วก็มี passive นะครับที่ยิ่งอยู่นะครับยิ่งให้มันโจมตีเนี่ยมันก็ยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็น slow ที่ top ๆเลยนะครับผมให้อยู่ A ไปเลย อ๋อผมเกือบลืมโทจิไปแล้วครับโทจินะครับเป็นตัวละครที่ evo ได้จากการทำ quest นะครับจาก patch ที่แล้ว ก็ถือว่าทำ quest เนี่ยไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยถือว่าดีมากๆเพราะตัวโทจินะครับมีการโจมตีที่จะลบล้างโล่ศัตรูออกไปเลยนะครับแบบตีปุ๊บโล่หายนะครับแล้วก็ ignore ในส่วนของค่า defense ต่างๆของศัตรูนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆ และการเปลี่ยนเป็น Full AOE นะครับถือว่าค่อนข้างเร็วเลยครับใช้ประมาณอัปเกรดห้านะครับก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นรูปแบบ Full AOE แล้วครับเป็นรองแค่ sukuna ในตอนนี้เพราะว่า sukuna ใหม่นะครับมันเปลี่ยนเป็น Full AOE ตั้งแต่อัปเกรดสามเลยนะครับก็จะให้อยู่ที่อ่า ที เอส เหมือนกันครับแต่ให้สูงกว่าตัวของเรโกคุเลยเพราะว่ามันเล่นแยกเดี่ยวค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาครับเป็นตัวของฮารุกะรินครับเป็นตัวละคร Battle Pass ตั้งแต่ patch แรกเลยตั้งแต่เกมเปิดเลยครับก็เป็นตัวสาย support ครับวางไว้แล้วก็เด้งให้เพื่อนครับก็ใช้งานได้ดีครับแล้วแต่ทีมคือมันเล่นได้หมดเลยครับตัวนี้ถ้าเอาไปใส่แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่าช่องไม่พอเพราะว่าต้องไปใช้ตัวเงิน สอง ตัวอะไรอย่างนี้นะครับมันเลยทำให้ช่องพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่พอในการลงนะครับต่อมานะผมมาเคลียร์ตัว leaderboard เลยดีกว่าครับตัว leaderboard เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอามาจัดใน tier list นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ได้ได้กันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอย่าไปจัดมันเลยดีกว่าครับตัว leaderboard เนี่ยผมว่าจัดเอาฮาเดี๋ยว leaderboard ผมให้โบลี่อยู่อันดับหนึ่งเลยครับถึง skill มันเนี่ยจะยิ่งโจมตีครับยิ่ง damage ตัวเองลดลงครับแล้วก็เท่ากับว่ามันบวก damage แค่สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้แล้วก็ไม่โดน stun นะครับแต่ว่ามันคือโบลี่อ่ะมันเท่กว่านะครับก็ตามนั้นครับมาฮิโตะไม่กันมารู้นะครับช่างหัวตัว leaderboard ไปครับผมจัดแค่ตัวที่ทุกคนสามารถ obtain กันได้ตามปกตินะครับ มาครับต่อมาเป็นตัวของโจโกะนะครับตัวของโจโกะเนี่ยเป็นตัวละครเผานะครับที่มากับ patch ที่แล้วนั่นเองมี skill กดนะครับที่เป็นการกางอาณาเขตที่ทำให้การโจมตีของโจโกะนะครับเปรียบเสมือน full AOE เลยครับที่โจมตีนะครับและ hit damage โดนศัตรูทุกตัวที่อยู่ในวงอาณาเขตเลยนะครับอย่างเดียวครับก็คือว่ามันเนี่ยระยะเวลาที่อยู่ในช่วงอาณาเขตเนี่ยน้อยไปนิดนึงครับผมว่าอาจจะได้อยู่เหนือวันนี้แหละครับผมให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของโจโกะ ต่อมาครับอาคาสะก็ให้ C ครับอาคาสะเนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังเลยครับมัน skill ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับมันเพิ่ม damage อะไรเงี้ยแล้วก็วงโจมตีเนี่ยมันใช้ค่อนข้างยากมากครับที่เป็น circle แล้วต่อยยาวออกไปเนี่ยมันสุดท้ายเนี่ยมันก็โดนแค่ circle นะถ้าเกิดทางไม่ใช่ทางตรงนะ ก็เฉยๆครับตัวของอากาสะ ต่อมาครับตัวโทโดครับก็แน่นอนครับอยู่ด้วยกันเลย ตัวโทโดเนี่ยมันเฉพาะเหตุการณ์มากๆครับที่คุณจะตบมือสลับนะครับย้ายตัวละครให้ไปโจมตี แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยตัวละครนี้ก็ถือว่าธรรมดามากๆครับแล้วคุณยังจำเป็นต้องมาคอยกด skill สลับไปครับเพื่อลด cooldown ของมันอีก ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับถ้าเกิดคุณจะหาตัวโทโดมาใช้ ต่อมาครับตัวของเทนเงินละกันเพราะว่าอยู่ใน patch เดียวกันเทนเงินเดี๋ยวไม่อยู่ส่วนของ A เลยนะครับเทนเงินเนี่ยเป็น Full AOE ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยครับเบอร์ติด S ด้วยแหละ มัน ตี cooldown ค่อนข้างเร็วครับแล้วก็มีเป็นการ dodge โอกาสที่ค่อนข้างสูงเลยในการหลบตัวของ stun ศัตรูอะไรอย่างนี้ครับก็ค่อนข้างเก่งครับตัวของเทนเงินยังให้อยู่ S อยู่นะเพราะว่ามันเป็น Full ที่ราคาถูกดีนะครับต่อมาครับก็จะเป็นตัวจาก patch แรกเลยครับเรามาเคลียร์นาโตะนอนครับนาโตะที่เป็นแบบสถานีครับอยู่ B ไปครับมัน ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับมันอัปเกรดแพงแล้วมันก็ตีแค่ฮิตเดียวอะไรอย่างนี้ครับผมว่า damage มันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับส่วนนาโตะแบบนี้ก็อยู่ C ไปครับเอาตรงๆเนี่ยนาโตะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับสำหรับผมด้วยปัจจัยนะครับที่ทำให้มันอยู่อันดับแค่นี้นะครับเพราะว่าตัวอื่นข้างบนเนี่ยผมโชว์ให้ดูครับมันก็ทำคล้ายๆกันแล้วมันก็เก่งกว่าเยอะเลยต่อมาครับตัวของใจอินนะครับก็ยังเก่งอยู่ครับในการโจมตีบอสครับมีการ dodge นะครับมีสวน damage อะไรอย่างนี้ครับถือว่าเป็นวงโจมตีที่เปรียบเสมือน Full เอ โอ อี ราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยครับค่าวางเนี่ยก็ถูกเลยเช่นกันให้อยู่ A เลยครับอยู่ประมาณ top top A เลย ถ้าตาม patch นี้เนี่ยความได้ใช้คุณอาจจะเอาไปลงตัวของบอสอิกินะครับเหมือนเดิมก็ให้อยู่สูงกว่าโจโกนิดหน่อยครับ ประมาณนี้เพราะว่ามันยังเอาไปได้ใช้อยู่นะครับใน patch นี้โอบิโตะครับโอบิโตะให้อยู่คือมันควรจะอยู่ top B นะครับแต่ว่าถ้าเซตเผาเนี่ยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ฮะ ผมให้เป็นให้ติด A ไว้ดีไหม ให้เป็น B คู่กับเราโตไปก่อนละกันครับเพราะว่ามันผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะที่คุณต้องอัปเกรดไปจนกว่าคุณจะตีเผาได้นะครับถ้าเกิดจะเล่นสายเผาเลยเพราะว่าเอาไปเล่นตัวอื่นดีกว่าครับเล่นเป็นอ่าเซตนี้ครับเซตตัวเผาตัวพวกนี้นะครับสามตัวนี้แบบสามตัวเสร็จแล้วก็เล่นเป็นตัวฟาร์มเงินสองตัวนะครับตัวลินอีกตัวหนึ่งก็ โอเคเหมือนกันครับต่อมาครับตัวของซาสึเกะก็เป็นตัว stun ครับเป็นผมว่ายูเลียนเนี่ยเก่งกว่านะครับแต่ว่า นั่นแหละครับยูเลียนมันหาได้ง่ายกว่าไม่ต้องอีโวก็ใช้แค่ตัวของคาถากับดาวนิดหน่อยครับตัวของซาสึเกะเนี่ยก็ต้องมาฟาร์มที่อะไรอย่างเงี้ยครับตัวของยูเลียนเนี่ยมันไม่ต้องฟาร์มดาวอัพดาวนะไม่ต้องเปิดหาซ้ำด้วยก็ซาสึเกะก็ โอเคครับสำหรับการมา stun เบื้องต้นแต่ว่า damage เนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับ เบจิต้าครับผมให้อยู่โอ้เบจิต้าไงก็เก่งครับจริงๆอยากให้อยู่ S เลยนะแต่ว่ามันจะหาว่าผมอวยไหม ให้อยู่ type S แล้วกันครับเบจิต้ามันได้ใช้ในหลายโหมดมากครับถ้าเกิดคุณดูเนี่ยคุณเห็นเบจิต้าถูกเอาไปใช้ในหลายที่มากค่าวางมันถูกนะครับโจมตีก็เร็วตีหลายฮิตอีกแถมถ้าเกิดตีศัตรูที่หลุดเดี่ยวไปนะครับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับส่วนใหญ่เนี่ยหลุดเดี่ยวก็คือบอสนั่นแหละมันเท่ากับว่าตีบอสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วมันวางได้ถึงสี่ตัวเลยเบจิต้าเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องมากเลยครับในการเล่นเป็นตัวแรกเริ่มต้นที่คุณจะ อีโว อีโวง่ายด้วยครับใช้แค่โถเซียนจากด่านแรกต่อมานะครับเราจะดูถึงตัวข้างล่างนะครับ starter นะครับผมแนะนำว่าอ่ะตัวเงินทั้งหมดนะครับคุณควรจะมีไว้สองตัวนี้ครับสปีดวากอนกับทาคารุดะครับตัวเงินสำคัญแล้วก็มีตัว slow นะครับที่น่าสนใจก็จะมีตัวของอันนี้ครับเป็นคอโคไดครับสามารถใช้งานได้ดีเลยชิรัวก็เอาไปตัดโล่แล้วก็เอาไป stun ได้โอเคเหมือนกันครับแล้วแต่สถานการณ์นะตัวของซากุระนะครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ถูกใช้เท่าไหร่แต่ว่าใน patch ที่เป็น raid มุมเนี่ยก็ได้ใช้ตลอดนะครับส่วนตัว regen เนี่ยก็ตามไปนี้เลยครับผมแนะนำว่าอ่ะพวกนี้เนี่ยเก่งหมดเลยครับตัว regen ตัวนี้ครับจะเป็นสาย support นะครับในการผลักศัตรูมันไม่ได้ดูโหดขนาดนั้นนะครับอีกตัวนึงจะเป็นตัวเลือดไหลนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ tier list ในคลิปนี้อาดูสั้นๆไปหน่อยครับแล้วก็ มีประมาณนี้ครับถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยผมจะมาจัดเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยเพราะอัปเกรด หนึ่งจุดห้า เนี่ยอาจจะมาในเร็วๆนี้นะครับก็ดูจากระยะเวลา อัปเดตครับถ้ามีครับเดี๋ยวจะมาจัดอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า